ผู้จัดการบัวขาวเผยให้ค่าเลี้ยงดูตลอด ห้า ปี ยี่สิบ ล้าน กลายเป็นกระแสประเด็นร้อนระอุเมื่อภรรยานอกสมรสของคุณบัวขาวอย่างคุณเก๋ อัญวีณ์ได้มีการฟ้องร้องต่อศาลให้บัวขาวรับรองบุตรอายุ ห้า ขวบโดยชอบด้วยกฎหมาย อีกทั้งยังให้คุณเก๋เป็นผู้มีอำนาจปกครองลูกเพียงคนเดียว โดยคุณเก๋ก็ได้ออกมาเผยว่าที่ผ่านมานั้นคุณบัวขาวไม่เคยเลี้ยงดูลูกสาววัยห้าขวบเลย อีกทั้งคุณเก๋ก็ได้เรียกเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท และล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกสี่ ผู้จัดการของคุณบัวขาวก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวรายการไทยรัฐนิวโชว์ โดยเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยว่า บัวขาวให้ค่าเลี้ยงดูลูกสาวมาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา ทั้งหมดรวมเป็นเงินประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท แต่ช่วง สอง ปีหลังเกิดโควิด สิบเก้า ระบาด รายได้ของบัวขาวลดลงไปมาก เพราะปกติแล้วรายได้หลักคืองานโชว์ตัวต่างประเทศ แถมค่ายมวยของบัวขาวในเมืองไทยลูกค้าต่างชาติก็หายหมด ทำให้ไม่สามารถส่งเสียค่าเลี้ยงดูเท่าแต่ก่อนได้ส่วนสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่มีปัญหาแตกหักกัน เพราะฝ่ายหญิงเรียกร้องเงินก้อนหนึ่ง โดยขอให้บัวขาวเอาที่ดินร้อยกว่าไร่ที่จังหวัดสุรินทร์ไปขาย แต่บัวขาวไม่ยอมขายเพราะหวงแหนที่นาผืนนี้มาก ซึ่งทางด้านพี่สาวของคุณบัวขาวก็ได้ออกมาเผยอีกว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้น ทุกคนรับรู้กันมาโดยตลอด อีกทั้งยังยืนยันว่าคุณบัวขาวนั้นรักลูกและเลี้ยงดูลูกตลอด ฝ่ายหญิงต้องการอะไร บ้านที่กรุงเทพคุณบัวขาวก็เป็นคนซื้อให้ อีกทั้งยังถามกลับหาคุณเก๋อีกว่าทำไมไม่เรียกร้องกับสามีเก่าบ้าง ทำไมถึงมาเรียกร้องแต่คุณบัวขาว โดยทางด้านของคุณเก๋ก็ได้ออกมายืนยันว่าตนนั้นไม่ได้เรียกเงินค่าเลี้ยงดูบุตร ยี่สิบห้า ล้านบาท ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหน เชื่อว่าคุณบัวขาวไม่ได้โพสต์ อีกทั้งยังยืนยันอีกว่าไม่เคยให้คุณบัวขาวเอาที่ดินหรือทรัพย์สินไปขาย